ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอเดียทูเดย์ บาย Hafele
สนับสนุนโดย เฮเฟเล่
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับวิกกี้คนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และรายการ Ideas Today by h e f e l e เวลาเดิมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา 6:55 ถึง 1 ทุ่มค่ะสำหรับรายการ Ideas Today by h e f e l e วิกกี้มีไอเดียมาฝากสำหรับคุณผู้ชมที่ พักอยู่ที่ข้างๆแคบหรือพื้นที่จำกัดนะคะ และอยากได้ครัวหรือห้องครัวที่ครบหรือครบครันค่ะ ไอเดียจะเป็นยังไงบ้างก็ตามวิกกี้มาเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับห้องครัวในแต่ละบ้านนั้นย่อมมีพื้นที่ในการใช้งานที่ไม่เท่ากันนะครับซึ่งก็แล้วแต่ขนาดของพื้นที่ที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับพ่อบ้านแม่บ้านหลายท่านที่รักการทำอาหารและชอบใช้เวลาอยู่ในครัวเป็นเวลานานๆก็คงจะมีความต้องการห้องครัวในอุดมคติซึ่งมีพื้นที่เยอะและอุปกรณ์ครบครันแต่บางครั้งห้องครัวอาจจะมีขนาดเล็กอึดอัดจนทำให้คุณหงุดหงิดทุกครั้งที่เห็นแถมยังไม่รู้จะจัดวางเครื่องครัวอย่างไรให้วางได้พอในพื้นที่แคบๆนี้อีกด้วยไม่ต้องห่วงครับวันนี้รายการ ไอเดีย ทูเดย์ by Hafele มีทางออกให้คุณเสมอและไอเดียในวันนี้จะเปลี่ยนห้องครัวเล็กๆของคุณให้สามารถใช้ประโยชน์ได้คุ้มและดูน่ามองมากยิ่งขึ้นแหมน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับเอาเป็นว่าเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะโดยส่วนใหญ่แล้วนี่นะคะ ถ้ามีห้องครัวหรือชุดครัวครบทุกอย่างครบเสร็จนะคะ ที่มี hob hood oven ตู้เย็นต้องมีพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ในเซตนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ใหญ่นะคะ เดี๋ยววิกกี้จะจัดให้เป็นสัดส่วนว่าทุกอย่างสามารถจะอยู่ได้ในพื้นที่แค่นี้ค่ะ
ถ้าครัวของคุณมีขนาดเล็กจนคุณไม่สามารถเก็บเครื่องครัวที่ต้องการจะใช้ได้ทั้งหมดคุณอาจจะหาตู้เก็บของมาติดตามผนังเพื่อให้มีพื้นที่ไว้ใช้เก็บของมากขึ้นก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามตู้เก็บของที่นำมาใช้ก็ควรติดให้สูงชิดกับเพดานด้านบนหรืออาจจะเป็นตู้ซ่อนตะแกรงแบบที่พิธีกรสาวสวยของเรากำลังเปิดให้ชมอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับซึ่งจะทำให้ห้องดูโปร่งสบายไม่คับแคบจนเกินไปครับ
พื้นที่ตรงนี้นะคะ หน้าบ้านแคบ แต่เราสามารถจะเก็บของได้ตามที่ความเหมาะสมค่ะ ในกรณีที่ ไม่สามารถจะเปิดบานซ้ายหรือขวา เพราะว่าจะติด ตู้นี้นะคะ วิกกี้แนะนำว่าต้องดึงข้างหน้าดีกว่าค่ะ หนูก็เรียกว่าเป็น pull out basket ค่ะ
ครัวขนาดเล็กมีข้อดีคือสามารถหยิบของใช้ได้ง่ายดายโดยไม่ต้องเดินไปเดินมาหลายที่ให้วุ่นวายเสียเวลานี่แหละครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็ควรใช้ข้อดีนี้นะครับให้เป็นประโยชน์มากที่สุดด้วยการกำหนดตำแหน่งของลิ้นชักที่ใช้ด้วยกันไว้ใกล้ๆกัน เพื่อให้คุณสะดวกสบายในการหยิบจับใช้สอยมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะครับ
มีตู้เย็น เครื่องตำกาแฟ มีเตาอบอีกด้วยค่ะ เป็น Smart Kitchen จริงๆ คุณผู้ชมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพื้นที่แค่นี้มีเครื่องไฟฟ้าครบเซตนะคะ
เห็นไหมล่ะครับ พื้นที่แค่นี้ก็สามารถวางอุปกรณ์ได้ครบครัน หรืออาจจะเพิ่มไอเดียโต๊ะทำอาหารหรือโต๊ะทานข้าวเล็กๆ ในรูปแบบของลิ้นชักที่สามารถพับเก็บได้ มาใช้เพื่อเป็นการใช้งานพื้นที่ให้คุ้มค่าอีกด้วยนะครับ
เป็นท็อปค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เก็บได้เป็นระเบียบเหมือนเดิมนะคะ
สำหรับเทคนิคสุดท้ายนะครับก็คือการเลือกใช้โทนสีของห้องครัว แน่นอนครับโทนสีสว่างเช่นสีครีมและสีขาวนี่แหละครับที่เป็นสีที่ช่วยหลอกตาให้ดูโล่งและเหมือนได้รับแสงสว่างจากภายนอกเข้ามามากขึ้น แถมยังดูสะอาดตาอีกด้วยนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถนำไปเลือกใช้สำหรับการตกแต่งห้องครัวของคุณ เพียงเท่านี้ก็เสมือนมีครัวขนาดใหญ่อยู่ในบ้านแล้วล่ะครับ
พื้นที่แค่นี้ แต่ มีชุดครัวใหญ่ๆในบ้านของเรานะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม รายการ Ideas Today by Hafele ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา 6:55 ถึง 1 ทุ่มค่ะสำหรับวันนี้พี่กี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ